หลายทีมไม่พอใจการชี้แจงของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติถึงปัญหาการใช้ระบบ e-System ในการแข่งขันโอลิมปิก 2016 รอบคัดเลือกนะครับ หลายทีมเดินออกจากห้องประชุมครับ หลังจากที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า FIVB เชิญตัวแทนทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2016 รอบคัดเลือกที่ประเทศญี่ปุ่น เข้าประชุมชี้แจงปัญหาที่เกิดขึ้น จากการนำระบบ e-System มาใช้เมื่อคืนนี้ แม้ว่าหลายทีมจะชี้แจงว่าระบบที่นำมาใช้เกิด delay นะครับ การส่งสัญญาณไม่เสถียรส่งผลต่อรูปเกม และก็ทำให้ทีมเสียโอกาสที่จะทำคะแนน โดยเฉพาะทีมไทยที่ชี้แจงพร้อมกับยกตัวอย่างการแข่งขันที่พบกับญี่ปุ่น ว่ามีปัญหาการใช้แท็บเล็ตกดสัญญาณไม่ขึ้นหลายครั้งนะครับ จนโค้ชนั้นต้องเดินเข้าไปสอบถามและถูกใบแดงก่อนที่ทีมจะแพ้ แต่ว่าทาง FIVB ชี้แจงกลับมาให้ไปศึกษาข้อมูลในคู่มือนะครับ ถึงวิธีการใช้แท็บเล็ต และหากมีปัญหาให้รีบกลับมาแจ้ง ซึ่งทุกครั้งที่แต่ละทีมชี้แจงถึงปัญหาทาง FIVB ก็จะตอบกลับมาลักษณะนี้ ซึ่งก็ทำให้หลายทีมไม่พอใจและลุกออกจากห้องไปรวมถึงทีมไทยด้วยนะครับ ส่วนการส่งเรื่องอุทธรณ์นั้นสตาฟโค้ชได้มอบหมายให้นายพิสิทธิ์นัททีผู้จัดการทีมร่างจดหมายให้ทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลส่งต่อให้กับ 3 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อส่งต่อให้กับโอลิมปิกสากล FIVB และก็อีกหนึ่งฉบับส่งให้กับฝ่ายควบคุมการแข่งขันและฝ่ายจัดการแข่งขันครับ